น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สิพาเพื่อนๆพี่ๆเบิ่งหยังหูบ่เพิ่นเอาเรือข้ามฟาก จากฝั่งทั้งพูนเอาขึ้นมาฝั่งเฮาพี่ เพิ่นเปิดเปิดเพลงเปิด <laughs> เปิดเพลงดังตึมตึมอยู่ ช่วงที่รอนี่เบิ่งบรรยากาศ โอ้ยปวดต้นคอเออเฮ้ยพี่น้องจ๋านี่มื้อเช้าเพิ่นก็มาคันหนึ่งคันเดียวนี่ล่ะ เพิ่นสิขึ้นไปพี่พูนเพิ่นสิขึ้นไปทางพูน
Det var faktiskt rätt
เอ้ยเอ้ยเน
på
่
Karlskoga kommun.
อ๋อ
Och det var reklam för
เออ ได้แต่รอรอรอเขาเจ้าเติมน้ำถ้าเติมน้ำขึ้นเต็มปุ๊บ แล้วเขาก็จะเอาเรือข้ามฟากมา แล้วพี่น้องเปิดแล้ว ทีนี้ก็รอให้เรือข้ามมา กำลังมา ปิดงาบลงแล้วพี่น้อง เรือไปแล้ว ลบหน้าเพิ่นก่อนพี่น้องจ้านี่ ลงไปกินกาแฟแล้วก็ขึ้นมาซื่อๆพี่น้องจ้าหน้าร้อนคนมักน้ำมักเรือก็ไปน้ำไปเรือ คนมักรถก็ไปนำรถพี่น้องจ๋าบัดทีนี้เพิ่นก็สิเอาประตูลงเอ้ยอิหยังก่ออันอิหยังก่อบัดนี้เพิ่นสิเอาสะพานลงบาดนี้ไปแล้วพี่น้องจ๋าเอาสะพานลงแล้วบาดนี้เรือผ่านไปแล้วหยอดน้ำมันในเด้อดังเอียดแอดเอียดแอดอยู่ ไปแล้ว เรือไปแล้วก็รอปิดสะพานงับสะพานลงแล้วก็ให้รถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติพี่น้อง เสียงเอ็ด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 อยู่ ลมดีคักพี่น้อง ลมวอยวอยนั่งใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ละ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ได้เด้อจ้า ช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ